ก่อนยิงแอด TikTok ในคอมพิวเตอร์ต้องเตรียมสิ่งนี้ค่ะ และวันนี้นะคะก็จะมาถึงคิวของตัวคลิปวิดีโอหรือว่าลักษณะของแอดโฆษณาที่คุณจะยิงใน TikTok นะคะสำหรับใครที่ยิงผ่านคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดเลยค่ะ ก่อนที่จะฟังนะคะ ครูเฟิร์นฝากกดติดตามนะ กดหัวใจ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงลักษณะของคลิปวิดีโอที่เหมาะสมในการที่เราจะยิงแอดโฆษณาในคอมพิวเตอร์นะคะ หรือว่าโน้ตบุ๊กใน TikTok เนี่ยเขาจะมีนโยบายแบบนี้ค่ะ คลิปที่จะสามารถยิงแอดได้นะคะ เราจะต้องเตรียมไว้ก่อนเลย ต้องมีความยาวอยู่ที่ 6-60 วินาทีค่ะ แล้วก็นะคะในตัวคลิปนี้นะคะจะมีข้อห้ามดังนี้ค่ะ 1. ห้ามมีโลโก้ TikTok นะคะ 2. ห้ามมีการเขียนแคปชั่นว่าขายดีใน TikTok หรือมีคำว่า TikTok อยู่ในนั้นค่ะ 3 นะคะก็คือข้อห้ามก็คือห้ามมี before after นะคะ อันนี้มันเป็นทุกแพลตฟอร์มอยู่แล้ว ห้ามโฆษณาผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักและดูแลรูปร่างค่ะ ยังเป็นกลุ่มธุรกิจที่ TikTok ประเทศไทยไม่อนุญาตให้ทำการโฆษณานั่นเองค่ะ ห้ามขายชีวิตสัตว์นะคะ อาทิเช่นน้องหมาน้องแมวเป็นต้นค่ะ ห้ามยาเสพติดแล้วก็ห้ามการพนันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บพนันการเล่นเกมพนันต่างๆ แล้วก็สิ่งเสพติดต่างๆค่ะ อันนี้ก็ต้องห้ามอีกเช่นกันหลายคนมักจะพลาดเรื่องนี้เลยนะคะ ห้ามเห็นร่องอกค่ะ ดังนั้นนางแบบนะคะ คลิปโฆษณาที่เราจะยิงเนี่ยต้องตรวจดูดีๆ เห็นนิดเดียวก็ไม่ได้ ห้ามเห็นร่องอกค่ะ ห้ามเห็นสัดส่วนที่ชัดเจนเกินไปนะคะ เช่นอาจจะ zoom แค่เอว หรือว่าอาจจะ zoom บางส่วนของอวัยวะเรานะคะ อันนั้นก็ไม่ได้ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ธุรกิจต้องห้ามหรือว่าธุรกิจที่อยู่ในข่ายที่โฆษณาเกินจริงนะคะ ก็จะมีเป็นบางธุรกิจที่ โฆษณาเกินจริงนะคะ มีเงิน มีโชว์เงินอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะยิงไม่ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็อันต่อไปนะคะ หลายคนก็แบบติดมาติดมานะคะ <laughs> ห้ามสะกดผิด บางทีเนี่ยเวลาเราไปเล่นแพลตฟอร์มอื่น อย่างเช่นใน เฟซบุ๊ก หรืออะไรแบบนี้ เราก็ไม่อยากจะเขียนคำว่าขาย ไม่อยากเขียนคำว่าแสนล้าน แล้วเราก็จะใช้ ตัว V แทนขอไข่อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ที่ TikTok นี้นะคะ เวลาที่คุณจะยิงแอดโฆษณาเนี่ย ห้ามเด็ดขาดนะคะ ห้ามสะกดผิดค่ะ ต้องสะกดให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์เท่านั้น ผิดตัวเดียวก็ไม่ได้ค่ะ และอันต่อไปนะคะ ถ้าคุณจะยิงแอดในช่อง TikTok หมายถึงยิงไปดึงจากช่องเรามายิงเลยนะคะ ถ้าคลิปนั้นเนี่ยมีการติดแฮชแท็กที่เป็นพวกแฮชแท็กของคนอื่นที่เราไม่ได้เป็นผู้สร้างนะคะ ก็อันนี้ก็จะยิงแอดไม่ผ่านค่ะ ต่อไปนะคะ ห้ามภาพน่าเกลียดน่ากลัวค่ะ ภาพต้องไม่น่าเกลียดจนเกินไป หรือว่าไม่น่ากลัวจนเกินไปนั่นเองนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นแบบคร่าวๆเนาะสำหรับคลิปโฆษณาค่ะ ใครที่จะยิงแอด TikTok ในคอมพิวเตอร์นะคะ อย่าลืมจด checklist ตามที่ครูเฟิร์นบอกนะคะ แล้วก็ไปเตรียมคลิปกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะครูเฟิร์นจะหาเวลามาบอกว่าแล้วคลิปแบบไหนเรารู้ข้อห้ามไปแล้วเนาะ แล้วทีเนี้ยคลิปแบบไหนที่มันจะทำให้เราเนี่ยเกิดยอดขายได้เยอะๆนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมพิมพ์คำว่าขอบคุณไว้ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ครูเฟิร์นด้วยนะคะ